ฮ่าฮัลโหลค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาทำมาม่าเผ็ดเกาหลีกินกันเลยนะคะ นี่เป็นสูตรนี้นะ ก็เป็นสูตรที่มุนีชอบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปทำกันเลยดีกว่า
ก่อนอื่นเราก็จะมาต้มน้ำให้เดือดประมาณ ห้า นาทีก็ได้แล้วนะคะ นี่ตอนนี้น้ำก็มาม่าของเรานะคะก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
นี่เลยนะคะ เราก็ลวกเส้นเสร็จแล้วน้ำก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ หลังจากนั้นนะคะก็ นี่เลยจะมาใส่ผงอันนี้กันเลยนะคะ เทซอสลงไปเลยนะคะ เทซอสลงไปเลยนี่ โหกลิ่นแบบดูแซ่บมาก หลังจากนั้นเราก็จะโรยเป็นผงสาหร่ายไปนะคะ นี่โรยไปเลย ใส่ไปเลยนะคะ โอเคขั้นตอนสุดท้ายจะมาคนให้มันเข้ากันเลย โหกลิ่นแบบยั่วยวนมาก โอเคค่ะเราก็จะมากินกันเลยนะคะนี่ เห็นปะ เออ มันต้องเผ็ดมากแน่ๆแซ่บอื้อหือเนี่ยคนกัน เส้นมันนิ่มไปหน่อยนะคะลวกนานไปนิดนึง เราจะกิน อือหือ สุดยอด หนึบดีนะเส้นกำลังดี ถือว่า สุดยอดมาก คือเผ็ด เคยกินมาหลายรอบแล้วเราก็รู้สึกว่า มันก็เผ็ดเผ็ดระดับหนึ่งเลยนะคะ เราก็มีตัวนี้มาเสริมนะคะเป็นปลาเส้นทาโร่นั่นเอง <coughs> นะคะก็ แชบ เอามากินคู่กับอันนี้เลยนะคะ อืมเราก็มีสลัดทูน่านะชอบมากอันนี้ กินด้วยกันไหมคะ อืม วันนี้ลวกลวกเส้นได้หนึบมาก ฟิน อืม อืม นี่